มาโอเคครับนะก็ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมกับ KOHKAEสล็อตรีเทิร์นนะครับนะมาท่านผู้ชม ทุนวันนี้ 3,000 บาทกับ Lucky Neko หรือว่าแมวทองของเรานั่นเอง นะครับ เอารีใหม่กันแล้วกัน รู้สึกว่า กดบอได้ เหมือนจะค้าง นั่นไง รีบอีกรอบ มา อาจจะได้ยินเสียงแมวนิดหน่อยนะเพราะว่าก็เอาแมวมาด้วยนะเป็นโชค เขาเรียกว่าแมวนำโชคนะครับ มา ผู้ชมไปกันเลย 1,500เบดดี้อย่างละครึ่งไปไอ้หนู สวยงาม ผมลืมเลยนะฝากด้วยสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้KOHKAEสล็อตรีเทิร์นด้วยครับแล้วก็ฟรีในฟรีไปดิรออะไร แล้วก็ใครที่มีเกมไหนอยากแนะนำสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะทุกคนนะ เดี๋ยวโกจะไปนั่งอ่านเลยนะครับนะ เกมไหนน่าเล่นก็จะจัดเลยถ้าเกมไหนไม่น่าเล่นขออนุญาตค้านแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งนะท่านผู้ชมนะการพนันนะครับมีได้มีเสียนะท่านผู้ชมนะ ผมเตือนไว้ตรงนี้เลยใครคิดจะเล่นก็คิดให้มันดีนะครับนะ จะบอกอยู่ทุกคลิปเลยท่านผู้ชม มาว่ะ600ว่ะ600 บาทไทยว่ะ เฮียขาดอีก400ท่านผู้ชมขาดอีก340ยังไง โอ้คูณจังตังไม่จ่ายของแท้ Lucky Neko โอ้โหสุดยอด สุดยอด ไปกันเลยไม้แรกเกลือเลยท่านผู้ชม ไม้แรกเกลือเลย หืม ยังไง ยังไง สวยงามดิเพื่อน สวยงาม มันต้องแบบนี้ขออนุญาตแก้ตัว เติมไป และแมวมึงมาเพื่อ โอ้โหซูชิแซลมอน เติมไปเจไป เติมไปเคไป โอคิวอ่ะ กูท้อเลยอ่ะ กูเจอแบบนี้กูท้อเลยอ่ะท่านผู้ชม ท้อจริงนะเจออย่างเงี้ย ว่าไหววะ อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย กูรอตั้งนาน <coughs> มาเฉยท่านผู้ชม โอ้โห แม่ง แมวทั้งหน้าเป็นไปได้ โอ้โห 10,000เนี่ยครับท่านผู้ชมแบบนี้ มาเฉยอะ กูเลิกเลยดีไหมเนี่ย ไปก่อนต่อกันแล้วกัน ไปสัก5หมุน โอ้โห มาเฉยว่ะ โอ้ไม่ได้แล้วมั้ง เออ โอ้มันมาจริง มาแบบงงๆอ่ะคิดจะมาก็มาโอ้โห คิดว่าเสียตังค์แล้ววันนี้กู สวยงาม โอ้โหพัด ดูดิ ดูดิพัดไปอยู่ 2,100 ไปดิอุ้ยแล้วดูแมว อีกช็อตนึงไปเพื่อน ไม่ได้ว่ะ บอกแล้วผมบอกแล้วนะเทคนิคนะ อู้มาดิโอ้โหเผลอกดเข้าเฉย เนี่ยผมเอาแมวมาด้วยนะครับก็ ถ้าใครมีแมวอยู่ที่บ้านก็สามารถเล่น Lucky Neko ได้เลยนะ ผมบอกไว้ให้ว่าดวงดีแน่นอน <laughs> ที่มาเฉยจริงผมงงจริงดอกนั้นนะ อยู่ก็ติดอะคือ1 ในล้านอะเป็นช่องไหนไม่ได้นอกจากช่องผมช่องเดียวเท่านั้น นอกจากช่องผมช่องเดียวเท่านั้นผมบอกให้ช่องอื่นไม่มีแบบเนี้ย เหี้ย พอเลยกูเจออย่างงี้พอเลยกูหมดแน่แหละถ้าเล่นต่อเนี่ย พอดีกว่าท่านผู้ชมนะวันนี้ก็ ถือว่า มาไวนะมาช็อตเดียวก็ได้ถอนเลยโอ้โห เอาเรื่องเลยนะครับนะอ่ะฝากไปด้วยสำหรับใครที่เข้ามารับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้KOHKAEสล็อตรีเทิร์นด้วยครับแล้วก็ใครที่มีทีมไหนอยากแนะนำสามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับนะส่วนวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะสวัสดีครับ